สิบแปดกคหกสี่นะครับ เราก็ มาตัดหญ้า ที่ตำบลหาดทนงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีต่อนะครับ ฝนหน้าฝนก็ตัดหญ้านะครับ พยุงของเราก็โตหลายนะครับไม้ปีกว่า เพราะเราเพาะกล้ามาริดจำหน่ายด้วย ไม้ป่าทุกชนิด เราก็เพาะจำหน่ายด้วยปลูกด้วยนะครับ ตอนนี้มาลบก็หญ้านะครับ กอพงหรือหญ้าคอมมิวนิสต์ นะครับ ก็น่าจะอีกสองปีนะครับที่ไม่ต้องตัด เพราะถ้าต้นไม้เราโต บังแสงแดดที่จะลงข้างล่างหมด หญ้าพวกนี้ก็จะไม่เกิดนะครับ ตอนนี้ก็ต้องตัดไปก่อน ถ้าไม่ตัดพวกหญ้าเถาหญ้าอะไรก็จะพันคุม ไม้ไม่โตนะครับเราต้องตัดไปก่อนนะครับ นี่นะครับเราเพาะเองจำหน่ายเองปลูกเอง นี่ก็ไม้ป่านานาสายพันธุ์นะครับลงไป ไม้ป่าที่เกิดจะสูญพันธุ์จากประเทศไทยก็หามานะครับ สะสมมาเยอะแยะมากมายนะครับ สาทรนู่นนะครับ สาทร แต่ใบอ่อนใบแก่มีนะครับสาทร กระพี้เขาควายเกตหยีเต็งลังมะค่ากันเกามหาดสลา ตะเคียนทอง เยอะนะครับนี่ไม้ปีกว่าก็สูงสามเมตรแล้วนะครับ แถบนี้ ด้านซ้ายมือผมนี่ยังไม่ได้ตัดนะครับดูดิครับ แต่ต้นไม้พยุงของเราก็เลยกอพงแล้วนะครับสามสี่เมตรแล้วบางต้น เอามีดตัดเนี่ยที่บังทางรถเนี่ย เห็นไหม กิ่งที่ออกมาบังทางเอาออกอ่า ต้องให้บอกทุกอย่างเลยเดี๋ยวเล่นถ้าเครื่องตัดหญ้าดิไส้แตกเลย นี่นะครับเครื่องตัดเรา ในนี้ก็สามสิบไร่เราลงไปประมาณสองหมื่นต้นนะครับ ทยอยลงไล่รุ่นกันไปนะครับไม้ปีกว่าไม้ปีไม้เจ็ดเดือนแปดเดือนห้าเดือนสี่เดือนสามเดือน หนึ่งเดือนนะครับ เพราะเรา ไม่ได้ ป่านี้ป่าเดียวเรามีหลายป่านะครับ เราก็ต้องทยอยลงทยอยปลูกไปนะครับ ปลูกได้ภายสี่ห้าวันไม่เสร็จเราก็ต้องทยอยลงนะครับตอนนี้พยุงสูงมากนะครับ ที่เห็นเด่นๆเลยก็จะมีพยุง มอฮอก สาทรประดู่แดง สักทอง สะเดา นะครับ ที่ไม้ที่โตไวมากไม้แดงนะครับ โตไวมากๆนะครับ